อัปเดตข่าวลิซ่ารอบเช้ากันค่ะลิลลี่ เช้านี้หนุนจะมารวบรวมกระแสของงานเปิดตัวนิทรรศการ Louis Vuitton ที่ลิซ่าได้เข้าร่วมไปเมื่อคืนนี้ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ในช่วง After Party ลิซ่าได้ร่วมเฟรมกับสตีเฟนฮง มหาเศรษฐีนักธุรกิจชาวฮ่องกงชื่อดัง ซึ่งข้างๆของเขาก็คือภรรยาสาวคนสวยที่ชื่อว่าเดโบราฮงค่ะ จากแคปชั่นนะคะเขาบอกว่าดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้งลิซ่าเพราะทั้งคู่นั้นนะคะเคยเจอลิซ่าในงาน After Party ที่โมนาโคมาแล้วค่ะ ต่อมานะคะ อีกคนนึงก็คือคุณแพทนะคะ เจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลก รวมถึงเป็นช่างแต่งหน้าที่คนดังหลายท่านต้องการตัวค่ะ หวังว่าวันหนึ่งคุณแพทจะได้แต่งหน้าให้กับลิซ่าสักครั้งหนึ่งนะคะ ดูท่าแล้วคุณแพทน่าจะเอ็นดูลิซ่าไม่น้อยเลยค่ะ ต่อมานะคะ สื่อเกาหลีออกปากชมลิซ่าให้แฟตเลยค่ะ เขาบอกว่าลิซ่านั้นเธอเป็นมืออาชีพมากๆ ขณะที่เธอปรากฏตัวในงานเปิดตัว Louis Vuitton แม้อากาศจะหนาวเย็นมากขนาดไหน แต่ลิซ่านั้นก็โชว์ลีลาการเดินที่มีเสน่ห์ตั้งแต่วินาทีแรกที่ปรากฏตัว รวมถึงเธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆเลย และเธอมักพูดคำว่าขอบคุณทุกครั้ง เมื่อมีคนตะโกนบอกเธอว่าสวย แล้วเป็นจริงทุกประการเลยนะคะ ดูจากในคลิปปากน้องจะขยับทุกครั้งที่มีสื่อตะโกนชมค่ะ น้องพูดว่าคำซามิดาภาษาเกาหลีเนี่ยแปลว่าขอบคุณนั่นเองค่ะ สื่อเกาหลีโดนลิซ่าตกจากความอ่อนน้อมของลิซ่าอย่างแน่นอนเลยนะคะ ต่อมาอีกสื่อก็อวยฉ่ำไม่แพ้กันเลยนะคะ เขากล่าวว่าลิซ่าลุคสุดฮอตที่ละลายความหนาวเย็นติดลบ ความงามที่เหมือนไม่มีอยู่จริงราวกับตุ๊กตาค่ะ แล้วคอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลิซ่าเหมือนเจ้าหญิงที่หลุดออกมาจากเทพนิยายเลยค่ะ ยิ่งยืนคู่กับฟิลิกยิ่งทำให้คู่นี้ยิ่งเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชายมากยิ่งขึ้นไปอีก และคนก็พูดถึงชุดที่ลิซ่าสวมใส่นะคะ ว่าเหมือนภาพวาดที่มีลายเส้นชัดๆทำให้ทุกการขยับตัวเหมือนไม่มีอยู่จริง ดูตามภาพแล้วก็เหมือนผลงานอาร์ตชิ้นหนึ่งจริงๆนะคะ ยังไม่จบนะคะลิซ่ายังถูกชมถึงการเดินสับช่วงเดินเข้ามาถ่ายรูปตรง backdrop อีกด้วยค่ะ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็บอกว่าลิซ่าเนี่ยก้าวขาตรงจังหวะดนตรีแบบเป๊ะๆเลยนะคะ สมมง dance queen เก็บทุก beat ค่ะทุกคน แต่สิ่งที่แฟนๆนะคะ รอคอยมากที่สุดรองลงมาจากการปรากฏตัวของลิซ่าก็คือรูปคู่ของลิซ่ากับกงยูนั่นเองค่ะ บุคคลที่ยืนริมสุดกับบุคคลที่ยืนกลางนะคะ ไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ยได้เข้าร่วมงาน after party ไหมนะคะ หรือว่าจะกลับบ้านไปนอนเลย แฟนๆ ยังคงรอรูปเซลฟี่อยู่นะคะ รีบปล่อยออกมาได้เลยค่ะ และช่วงสุดท้ายนะคะ มีแฟนคลับได้เล่าโมเมนต์ประทับใจในตัวลิซ่านะคะ หลังจากจบงานแล้วค่ะ ลิซ่านั้นอยู่บนรถนะคะ ได้พูดคุยกับแฟนคลับเล็กน้อยค่ะ
리사야.
리사 밥 먹었어? 밥.
ในขณะที่รถนะคะกำลังจะออกตัวค่ะ น้องก็รีบคว้าจดหมายของแฟนคลับที่ยื่นให้ทันทีเลยนะคะ ซึ่งเบาใจได้เลยนะคะลิลลี่คนนี้ที่ยื่นจดหมายให้ลิซ่าเป็นลิลลี่เกาตัวจริงค่ะที่รักน้องนะ
리사야 잘 가. 리사야. 리사야. 리사 락나. 리사야.
ต่อมากันที่ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้นะคะลิซ่าไต่อันดับขึ้นมาอยู่ใน 3 อันดับไอเทมที่ขายดีที่สุดใน Fortnite อีกครั้งแล้วค่ะทุกคน แต่เหมือนว่ายังขึ้นที่ 1 ไม่ได้เลยนะคะลิลลี่สายเกมเมอร์ช่วยสร้างสถิติใหม่ๆให้กับลิซ่าหน่อยค่ะสำหรับเช้านี้นะคะหนุนก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนด้วยนะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
있어. 리사야. 리사 밥 먹었어? 밥.
밥 좀 먹었어요.
안 좋아해?
귀여운 거 맞?
리사야 잘 가. 리사야. 리사야. 리사 락나. 리사야.